สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะดิฉันมีโรคฮิตโรคที่หลาย ๆ คนเป็นกันนะคะ ปวดหลังนะคะ ร้าวลงขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขาซ้ายขาขวา หรือว่าขาสองข้างนะคะบางคนร้าวไปถึงปลายเท้าเลยค่ะคุณขามาดูกันค่ะว่าโรคอะไรนะคะโรคนี้ก็คือโรคหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะ กดทับเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะ ก็เกิดจากการฉีกขาดนะคะ ของเยื่อหุ้มของหมอนรองกระดูกชั้นนอกอะค่ะทำให้ส่วนที่อยู่ชั้นในนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายวุ้นนะคะ ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเคลื่อนออกมานะคะ กดเบียดเส้นประสาทค่ะทำให้ส่งผลนะคะ ให้เราเกิดอาการปวดอาการชาอย่างที่บอกอะค่ะคุณขาค่ะ เรามาดูอาการกันก่อนนะคะ ว่าโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนี่มีอาการอะไรบ้างนะคะ อาการเนี่ยหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 แบบค่ะ ก็คืออาการปวด อาการชา และอาการอ่อนแรงค่ะ และจะมีอาการนะคะทั้งที่หลังและที่ขาค่ะ จะบอกเลยค่ะว่าอาการที่ขานะคะสำคัญมากแล้วก็จำเพาะเจาะจงกับโรคนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าแสดงถึงว่ามีการรบกวนของเส้นประสาทนะคะ สันหลังที่วิ่งนะคะ ไปที่ขาแล้วค่ะคุณขา เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าเราปวดหลังลงขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ โดยอาการปวดหรือว่าชาขาเนี่ยที่เกิดจากหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทเนี่ยจะมีลักษณะอาการนะคะ ตามแนวเส้นประสาทนะคะ ที่วิ่งไปเลี้ยงตั้งแต่เอว ต้นขาน่องไปถึงเท้าเลยค่ะ หรือว่านิ้วเท้าปลายนิ้วเท้าเลยนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการออกเสียวแป๊บนะคะ ลงไปเลยนะคะ เวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ค่ะคุณขาและอาการอ่อนแรงนะคะ ก็จะเกิดจากอ่อนแรงบริเวณมัดกล้ามเนื้อนะคะ ที่เส้นประสาทเส้นนั้นๆเนี่ยไปเลี้ยงนะคะ อันนั้นนะคะ ก็เกิดการอ่อนแรงบริเวณกล้ามเนื้อนั้นค่ะคุณขา และที่พบบ่อยๆนะคนไข้ก็จะแบบมีอาการแบบอ๋อวันนี้นะคะที่ฉันมีอาการปวดหลังนะคะร้าวเสียวแป๊บนะคะ ลงที่ขาซ้าย หรือบางคนอาจจะร้าวลงขาขวา หรือบางคนเป็นมากๆเนี่ยเสียวแป๊บลงขาสองข้างเลยค่ะ หรือบางคนบอกว่ามีชาขานะคะ หรือว่าขาอ่อนแรงอันนี้นะคะ พยาบาลที่คัดกรองเนี่ยเขาก็จะแยกโรคนะคะ ออกจากโรคหลอดเลือดสมองเนาะอาจจะต้องดูว่ามีหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวเลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องแยกให้ดีนะคะ โดยมากอาการชาขาหรือขาอ่อนแรงในอย่างที่บอกนะคะ ของหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทเนี่ยนะคะ มันจะมีอาการอ่อนแรงบริเวณมัดกล้ามเนื้อนะคะ ที่เส้นประสาทอันนั้นไปเลี้ยงนะคะอาจจะแค่มัดใดมัดหนึ่งนะคะ ที่ลงไปนะคะ อันนั้นนะคะ แล้วก็อาการหลักของอันนี้นะคะ เวลาที่คุณมีการไอหรือว่าอาการจามนะคะ ก็จะมีอาการปวดหลังแล้วก็เสียวแป๊บๆอย่างเงี้ยค่ะ มันสัมพันธ์กันนะคะ อันนี้ต้องลองดูนะคะ และอาการปวดมากนะคะ จะเป็นเวลาที่เราแบบทำกิจกรรมอย่างเช่น นั่งนานๆ หรือว่ายืนนานๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะทำให้มีอาการนี้ก็เป็นอาการบ่งบอกของโรคนี้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดบางคนนะคะเป็นมากเลยนะคะ ก็จะมีอาการแบบปวดหลังล้าวลงขานะคะ แล้วก็แบบสองข้างเลยนะคะ แล้วก็อ่อนแรงไปด้วย และที่สำคัญมีอาการปัสสาวะไม่ได้ ปัสสาวะเองไม่ได้นะคะ ปัสสาวะไม่ออก ท้องผูกมาก บอกว่าถ่ายไม่ออก แบบ ถ่ายเองไม่ได้ปัสสาวะเองไม่ได้อุจจาระเองไม่ได้นะคะแบบนี้นะคะต้องรีบมาพบแพทย์เลยนะคะเพราะว่าต้องได้รับการผ่าตัดนะคะแล้วก็รักษาเพื่อป้องกัน ภาวะความพิการอย่างถาวรอันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าอันตรายนะคะคุณขาต้องสังเกตตัวเองนะคะสาเหตุนะคะของหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะเคลื่อนกดทับเส้นประสาทนะคะก็มีอยู่หลายสาเหตุค่ะคุณขามาดูกันนะคะว่าเรามีปัจจัยพวกนี้หรือเปล่านะคะก็คือเรายกของหนักค่ะยกด้วยท่าทางที่ไม่ถูกต้องนะคะบ่อยๆค่ะหรือว่ามีงานหรือว่ามีอะไรที่ต้องทำก้มๆเงยๆอยู่ตลอดเวลาค่ะคุณขาหรือมีการนั่งทำงานหรือนั่งขับรถอะไรนานๆหลายชั่วโมงเลยค่ะคุณขาไม่ได้เปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางอะไรเลยนะคะคือนั่งอย่างนั้นหลายชั่วโมงค่ะ 4-5 ชั่วโมงนั่งไปเลยค่ะนั่งทั้งวันอันนั้นคุณทำอยู่หรือเปล่าคะหรือคุณมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไปหรือเปล่าคะหรือคุณมีภาวะอ้วนอยู่ในตัวหรือเปล่าคะคุณลองสังเกตตัวเองดูนะคะหรือคุณมีอุบัติเหตุหรือมีการบาดเจ็บนะคะของกระดูกสันหลังหรือเปล่าอันนี้นะคะก็เป็นสาเหตุได้นะคะถ้าคุณปวดหลังล้าวลงขาเสียวแป๊บเนี่ยคุณอาจจะเป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนกดทับเส้นประสาทก็ได้นะส่วนมากนะคะจะพบในวัย 21-50 ปีนะคะแต่ว่าวัยอื่นๆนะคะที่มีความเสี่ยงจากสาเหตุที่บอกมาก็อาจจะเป็นได้นะคะคุณขาแล้วก็จะพบมากในเพศชายมากกว่าเพศหญิงค่ะและ 90% นะคะจะเป็นบริเวณหลังส่วนล่างค่ะคุณขาต่อไปนะคะเรามาดูการรักษานะคะของโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาทค่ะคุณขาการรักษานะคะในคนที่เป็นเนี่ยคุณหมอเขาก็จะให้พักผ่อนนะคะนอนพักสัก 2-3 วันอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะในคนที่ปวดมากเนาะแล้วก็อาจจะมีการให้รับประทานยานะคะพวกต้านการอักเสบนะคะอย่างเช่นพวกเอนเซดนะคะรับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการปวดนะคะแล้วก็อาจจะมีช่วยให้รับประทานยานะคะพวกรักษาอาการปวดปลายประสาทอะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็จะมีการกายภาพบำบัดค่ะคุณขากายภาพบำบัดเนี่ยแล้วก็ต้องมีการสอนนะคะการใช้ท่าทางที่ถูกต้องนะคะคุณขาในชีวิตประจำวันค่ะเพราะว่าการใช้ ลักษณะท่าทางเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะในการรักษาโรคนี้ด้วยนะคะอย่างเช่นการนั่งนะคะก็ควรจะนั่งหลังตรงนะคะนั่งหลังชิดผนังนะคะแล้วก็ไม่ควรนั่งนานๆติดต่อกันนะคะให้เปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะคุณขา แล้วเวลายกของหนักนะคะคนที่ทำงานยกของหนักนะคะหรือว่ามีของหนักตลอดเวลาที่ต้องยกนะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเราก็ต้องรู้จักการยกที่ถูกต้องนะคะคุณขาให้ใช้วิธีการย่อตัวลงไปนะคะแล้วก็ยืดหลังให้ตรงนะคะเกร็งช่วงหลังไว้นะคะให้แนวกระดูกสันหลังเนี่ยมันอยู่ในแนวตรงเนาะโอ้แล้วก็เวลายกขึ้นนะคะให้ยืดลำตัวขึ้นช้าๆนะคะแล้วก็ใช้แรงกล้ามเนื้อขานะคะดันตัวขึ้นนะคะ เพื่อให้หมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยมันได้ออกแรงน้อยที่สุดนะคะให้ใช้แรงกล้ามเนื้อขานะคะในการช่วยยกของค่ะคุณขา แล้วเวลาที่เรายืดกระดูกสันหลังในแนวตรงเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ หมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยกระจายแรงไปทั่วๆกันนะคะ ไม่ให้มันแบบกดทับตรงไหนมากที่สุดนะคะ หรือตรงไหนออกแรงมากที่สุดอันนี้ก็จะอันตรายนะคะ ในการที่จะเกิดโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาทค่ะ แล้วเวลานอนก็มีท่าทางที่ถูกต้องอีกนะคะ คุณขาเวลาที่เรานอนหงายนะคะ เราก็จะมีการใช้แบบหมอนอันเล็กๆนะคะ รองบริเวณใต้ข้อพับเข่านะคะ ตรงนั้นนะคะ เวลาในท่านอนหงายนะ แล้วก็คนที่ชอบนอนตะแคงก็ต้องใช้แบบหาหมอนอันเล็กๆนะคะ สอดระหว่างขาสองข้างอะค่ะ เอาไว้นะคะ เพื่อหลักก็คือต้องการให้แนวกระดูกสันหลังเนี่ยมันอยู่ในแนวตรงค่ะคุณขา และที่นอนนะคะที่คุณนอนนะคะ ต้องดูนะคะ ไม่ให้มันนิ่มจนเกินไปยวบจนเกินไป หรือว่ามันแข็งจนเกินไปนะคะ ต้องนอนให้มันแบบพอดีพอดีเรานอนเราจะรู้ค่ะ เวลาที่เรานอนที่นอนที่นิ่มเกินไปหรือแข็งเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราปวดหลังนะคะแล้วนานๆไปเนี่ยมันก็จะเกิด ผลที่ตามมาได้นะคะ คุณขาลองสังเกตตัวเองดูนะคะ อันนี้เป็นอะไรในชีวิตประจำวันที่เราสามารถจะแก้ไขได้นะคุณขา ค่ะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าหากผู้ป่วยนะคะ ปวดจนกระทั่งกระทบต่อชีวิตประจำวันนะคะ ปวดมากนะคะ ทานยาแล้วก็คือไม่ดีขึ้นนะคะ ปวดจนนอนไม่ได้ทำชีวิตประจำวันอะไรปกติไม่ได้นะคะ คุณหมอจะแนะนำวิธีนี้เลยค่ะ คุณขา ก็คือการฉีดยาสเตียรอยด์นะคะ เข้าไปในโพรงกระดูกสันหลังค่ะวิธีนี้นะคะจะใช้ได้ดีนะคะ ในผู้ป่วยนะคะ ที่มีความเสี่ยงสูงในการผ่าตัดค่ะ การฉีดยาสเตียรอยด์เข้าไปในโพรงกระดูกสันหลังนี่ก็เป็นวิธีที่ดีนะคะ ต่อไปการรักษาอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือในเมื่อเรานะคะทำการรักษาทุกอย่างแล้วนะคะ อย่างที่พูดมานะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ คุณหมอก็จะพิจารณานะคะ เลือกวิธีการผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังค่ะคุณขาซึ่งการผ่าตัดนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดนะคะ ก็คือการผ่าตัดนะคะ ผ่านกล้อง endoscope นะคะ คือการใช้กล้องลักษณะเป็นท่อเล็ก ๆนะคะ แล้วก็มีเลนส์ติดอยู่ที่ปลายกล้องนะคะ คุณหมอก็จะใส่เข้าไปนะในร่างกายนะคะให้แพทย์มองเห็นความผิดปกติภายในอย่างชัดเจน แล้วก็แม่นยำนะคะ หรือจะเป็นการผ่าตัดอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือการผ่าตัดโดยการใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ หรือกล้องขยายนะคะ หรือเรียกว่า microdiscectomy นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นวิธียอดฮิตนะคะ ที่คุณหมอจะพิจารณาเลือกใช้ค่ะ และอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือการผ่าตัดเชื่อมข้อกระดูกนะคะ โดยใช้คอมพิวเตอร์นำวิถีค่ะ ซึ่งการผ่าตัดแต่ละชนิดนี้นะคะ ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องตรวจนะตรวจร่างกายก่อนผ่าตัดนะคะ ตรวจทางอายุรกรรมวิสัญญีให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเรามีความเสี่ยงในการผ่าตัดหรือเปล่านะคะ และคุณหมอเขาก็จะพิจารณานะคะ ว่าคุณสามารถผ่าตัดได้หรือเปล่านะคะ และคุณหมอเขาจะเลือกวิธีที่เหมาะสมกับเราที่สุดค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะแนนก็หวังว่าคนที่มีอาการนะคะ ปวดหลังล้าวลงขานะคะ เสียวแป๊บนะคะ เหมือนไฟช็อตนะคะ เดินนานนั่งนานๆอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็ปวดนะคะ พวกนี้อย่ามองข้ามนะคะ อาจจะเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนกดทับเส้นประสาทก็ได้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องพยาบาลยอดนักเล่าไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย